ที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยค่ะมีเศรษฐินีคนหนึ่งเขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยมีอาการปวดคอปวดหลังเหมือนมีอะไรมานั่งทับอยู่บนบริเวณบ่านี่แหละไปหาหมอหลายต่อหลายครั้งก็ไม่หาย
อา
ล่าสุดก็เลยมาบนบานขอกับหลวงพ่อปลื้มตามความเชื่อและในที่สุดก็มาแก้บนค่ะ
อืม
มาแก้บนบรรยากาศแบบนี้แปลว่าพรที่ขอไว้ต้องสมปรารถนาค่ะบรรยากาศการเต้นแห่กลองยาวเนี่ยสนุกสนานเฮฮากันแบบนี้มาพร้อมกับรถแห่ที่เล่นเพลงดังกันตลอดเลย
ครับ
เล่นวนอยู่รอบโบสถ์ไปประมาณ3ชั่วโมงอะค่ะ
อะฮะ
ทางวัดนี่ก็คลึกครื้นกันเป็นพิเศษเลยนะคะนางรำก็รำกันแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย <laughs> บริเวณนี้คือที่วัดสังฆารามอยู่ที่ตำบลเที่ยงแท้อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนางสงวนน้อยสำแดงอายุ67ปีเป็นชาวชัยนาทนะคะเธอมาพร้อมกับญาติสนิทมิตรสหายมาแก้บนหลวงพ่อปลื้มที่เธอเนี่ยบนบานศาลกล่าวว่าให้ลูกสาวทั้งสองหายจากอาการเจ็บป่วยปวดเมื่อยที่มีลักษณะแปลกๆหลังจากที่ไปตัดต้นมะขามยักษ์เพื่อจะปรับพื้นที่ในการสร้างบ้าน
อืม ครับ
นางสงวนเล่าว่าลูกสาวสองคนเนี่ยโหช่วงหลังๆนอนไม่ได้นะต้องเดินทั้งคืนปวดคอปวดไหล่ปวดบ่าหลักหนักหนักน่วงน่วงไปหมดเลย
เหรอ เออ
ไม่ทราบสาเหตุด้วยว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่คล้ายกับว่าเอ๊ะจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาขี่คออยู่หรือเปล่า
เหรอ
เพราะเธอบอกว่าไปหาหมอมาแล้วก็ยังไม่หายไปมาเป็นสิบสิบครั้งก็ไม่ดีขึ้นเลย
อืม นะ
จนคิดว่าเอ๊ะที่ลูกสาวสองคนเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเกี่ยวไหมที่ให้ลูกสาวเนี่ยมาตัดต้นมะขามต้นใหญ่ขนาด10คนโอบเพื่อที่จะใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ต่อเติมปรับสร้างบ้าน
อ๋อ
แล้วก็ทำให้หลังจากนั้นนี่มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยมาก
ครับ
ก็เลยตัดสินใจมาบนบานกับหลวงพ่อปลื้มที่นี่เพราะว่าได้ยินเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาค่ะ
อืม
ปวดหลังหนัก ไม่รู้อย่างก็อะไรมา ทับ
อ๋ออาจจะเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจประมาณนั้นใช่ไหมครับ
จ้า จ้าไม่แน่ใจ ก็เลยป้าก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครก็บอกหลวงพ่อให้ช่วย
ครับ
แล้วตอนนี้เขาก็ ดีขึ้น
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเห็นไหมที่คุณป้าบอกแล้วนอกจากนี้นะคุณป้าสงวนยังบอกว่าบ้านที่ปลูกก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยทีนี้ดิฉันจะเล่าถึงประวัติของหลวงพ่อปลื้มท่านเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดแห่งนี้ให้ฟังเขาบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าหลวงพ่อปลื้มท่านได้เรียนวิชาอยู่กับหลวงพ่อโตวัดวิหารทองศึกษารุ่นเดียวกันกับหลวงพ่อโมวัดจันทนารามอยู่ที่อำเภอสรรคบุรีมีการแลกเปลี่ยนวิชาอาคมกันจริงๆนะคะก็นี่แหละก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความศรัทธานะคะแล้วก็กลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านเหมือนกันสำหรับวัดแห่งนี้
ครับ อะผมว่าจริงๆมีหลายสถานที่นะที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวบ้านแล้วส่วนใหญ่ไปขอพรขอโชคขอลาภ
ถูกต้อง